ดร.ยลดาหวังสุภกิจโกศลครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ท่านณัฐจิราอินวิเศษสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมา ท่านปลัดจังหวัด ท่านหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดวันนี้ผมเห็นหลายท่านนะฮะ บนเวทีก็เยอะข้างล่างก็เยอะเหตุไฉนไม่ขึ้นมา สงสัยขาไม่ดี ท่านนายอำเภอสูงเนิน พร้อมทั้งท่านหัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอท่านผู้บริหาร ทั้งท้องถิ่นท้องที่ของอำเภอสูงเนินที่เคารพ พี่น้องประชาชน รวมทั้งพ่อค้าแม่ค้า รวมทั้งนักท่องเที่ยวที่เดินทางมา แล้วก็ทราบว่ามีการไลฟ์สด ก็ขอทักทายท่านผู้ชมที่ไลฟ์สด ทางช่อง อิเล็กทรอนิกส์ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาท่านผู้ว่าสยามสิริมงคล มีราชการสำคัญที่กรุงเทพมหานคร ได้มอบหมายให้กระผมนายชลินทองสุขรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ได้มาร่วมกิจกรรมดีๆของอำเภอสูงเนินในวันนี้ ที่เสียงแหบเพราะว่าเมื่อครู่คุยกับ ดร.ยลดาหวังสุภกิจโกศล เรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นในจังหวัดนครราชสีมา ก็เกินแล้วก็พูดเลยนะครับว่า <coughs> เมืองโคราชเราเนี่ยก็ ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเมืองแล้วก็ เราก็จะมีเสนาบดีที่บริหารประเทศอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาเพื่อช่วยเติมเต็มเพื่อช่วยผลักดันนโยบายสำคัญสำคัญของโคราชเรื่อยมา ในรัฐบาลชุดใหม่นี้ก็ เราก็ยิ้มกันว่าเราเปรยๆว่าจะมีข่าวดี จะมีเสนาบดี ไม่ต่ำกว่า2ท่านนะที่ จะอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาเพื่อจะช่วยเราในการเติมเต็มแล้วก็ผลักดันเรื่องสำคัญสำคัญที่จริงท่านสสณัฐจิราเนี่ยก็ผมก็เจอท่านหลายงานในพื้นที่ของอำเภอ ฝากท่านไปหลายเรื่องแล้ววันนี้ก็ต้องฝากท่านเรื่องงานส้มโออีกนะครับต้องฝากท่านสสด้วยนะครับ ครับงานส้มโอก็เป็นงานหนึ่งเป็น ภาษาคนรุ่นใหม่เขาเรียกซอฟต์พาวเวอร์ เป็นอัตลักษณ์ เป็นผลไม้ที่ ไม่มีใครคิดว่าสูงเนินจะปลูกส้มโอได้อร่อย ต่อไปเราต้องทำให้คนทั้งประเทศรู้ว่า ถ้าจะมาทานส้มโอที่อร่อยที่มีคุณภาพ ต้องมาที่สูงเนินจังหวัดนครราชสีมาพวกเราต้องช่วยกันนะครับช่วยกันด้วยการประชาสัมพันธ์ วันการจัดงานวันนี้มีทั้งมีวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง ทุกท่านมีเครื่องมือนะฮะ ทุกท่านมีเครื่องมือหนึ่ง หลายคนอาจจะมีมากกว่าหนึ่งเครื่องท่านช่วยกรุณา ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ Facebook ท่านจะ อะไรล่ะแชร์ภาพแชร์ลิงก์ ว่าท่านมีเพื่อนอิเล็กทรอนิกส์อยู่แล้วท่านช่วยแชร์ไปหน่อยครับว่าอำเภอสูงเนินเขาจัดงานของดีงานส้มโอประจำปี 2566 ระหว่างวันที่ 25 ถึง 26 มีพรุ่งนี้ด้วยเนาะท่านในอำเภอมีพรุ่งนี้ด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้มาไม่ทันพรุ่งนี้ให้มานะครับแล้วถ้ามาไม่ทันพรุ่งนี้ให้มาปีหน้า ประชาสัมพันธ์ข้ามปีไปเลยนะครับเดี๋ยวผมกลัวจะลืมก็ต้องพูดก่อนนะ ครับ ก็เป็นความตั้งใจของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่ จะส่งเสริมของดีส่งเสริมอัตลักษณ์ ของจังหวัดนครราชสีมาโดยงานนี้ได้รับงบประมาณจากงบยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดของนครราชสีมา ให้มาทำงานเพื่อประชาสัมพันธ์ของดี ของอำเภอสูงเนินโดยเฉพาะส้มโอ สิ่งสำคัญที่ผมคิดว่าเราต้อง ในมุมของพวกเราในฐานะที่เราเป็นผู้บริโภค เราก็อยากบริโภคส้มโอที่ดีที่มีคุณภาพซึ่งเราก็เชื่อว่าส้มโอของสูงเนินเป็นส้มโอที่ดีที่มีคุณภาพ แต่สิ่งสำคัญที่ผมอยากจะฝากเรียนไปถึงพี่น้องเกษตรกรก็คือว่า ความซื่อสัตย์ ในการรักษาคุณภาพการตัด เอาตั้งแต่ การบำรุงเพื่อให้ผลผลิตดีมีคุณภาพเพื่อให้ผลผลิตมันไม่มีสารเคมีมากจนเกินไป หรือจะทำให้ส้มโอของเรา เป็นส้มโออินทรีย์เป็นส้มโอที่ปราศจากสารเคมีได้ก็จะยิ่งดีที่สุดการบำรุงพันธุ์การตัด ส้มโอเพื่อให้มีช่วงเวลาที่เหมาะสมที่มีคุณภาพสิ่งเหล่านี้เป็นความจำเป็นครับที่เราจะช่วยกันเพื่อที่จะให้ส้มโอของสูงเนินเนี่ย เป็นส้มโอที่มีคุณภาพแล้วติดตราตรึงใจ ผู้บริโภคพวกเราในฐานะผู้บริโภคเราจะช่วยกันครับ เราจะช่วยกันซื้อช่วยกันบริโภคช่วยกันเอาไปเป็นของฝากให้กับผู้หลักผู้ใหญ่อย่างน้อยที่สุดสิ่งที่วันนี้พวกเราจะจับจ่ายใช้สอยซื้อส้มโอไป ก็จะไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ที่อาจจะอยู่ในจังหวัดอื่นๆแล้วก็ จะไม่ลืมที่จะบอกว่า นี่คือส้มโอของอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาก็ช่วยกันครับเราจะช่วยกันทำให้ส้มโอมีคุณภาพทำให้ส้มโอมีชื่อเสียงซึ่งนอกจากส้มโอ จะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของสูงเนินของจังหวัดนครราชสีมาแล้ว ก็ยังมีพืชผลการเกษตรหลายอย่างรวมทั้ง วัดศิลปะวัฒนธรรม พระนอนอะไรต่างๆเหล่านี้ล้วนเป็นเครื่องสำคัญทั้งนั้น นอกจากกิจกรรมการท่องเที่ยวแล้วเนี่ยนะครับโคราชก็ยังบรรจุแน่นด้วยกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย นี่เร็วๆนี้ทุกท่านก็คงจะตั้งตารอระหว่างวันที่ 30 สิงหาคมถึง 6 กันยายน จังหวัดนครราชสีมาก็จะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลชิงแชมป์เอเชีย เป็นงานใหญ่ที่พวกเราชาวโคราชเป็นส่วนมีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าภาพนี่คือความภาคภูมิใจของเราครับเพราะฉะนั้น เราจะช่วยกันจรรโลงต่อเติม ให้เติมช่วยกันเติมเต็มเพื่อให้ของดีของโคราช ได้ไปสู่ ความทันสมัยไปสู่ความเป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศแล้วก็คนทั้งโลกต่อไปนะครับในวันนี้ต้องขอบพระคุณทุกฝ่ายนะครับท่านนายอำเภอสูงเนิน คณะกรรมการจัดงานท่านหัวหน้าส่วนทุกคนที่ร่วมกันสนับสนุนการจัดงานของดีอำเภอสูงเนินในวันนี้ขอบคุณท่านหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดที่กรุณาให้เกียรติมาในงานวันนี้ขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านผู้มีเกียรติทุกคน แล้วก็อย่าลืมนะครับ อย่ากลับบ้านมือเปล่าช่วยกันจับจ่ายใช้สอยท่านคลังท่านธนารักษ์เนี่ย นะฮะ ถ้าไม่หมดหมื่นหมดแสนก็อย่ากลับบ้านนะครับช่วยกันอุดหนุนพี่น้องเกษตรกรครับขอให้งานส้มโอประจำปี 2566 ของอำเภอสูงเนินประสบความสำเร็จและก็ดังข้ามปีไปถึงปีต่อไปบัดนี้คงเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วกับผมขอร่วมกับทุกท่าน ร่วมกันเปิดงานส้มโอของดีอำเภอสูงเนินประจำปี 2566 ณ บัดนี้ครับขอบพระคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะ
ค่ะโอกาสนี้นะคะท่านรองจรินทร์ทองสุขรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาประธานพิธีในวันนี้ท่านก็จะได้ประกอบพิธีเปิดงานส้มโอของดีเมืองสูงเนินโดยการตัดผลส้มโอจากต้นส้มโอค่ะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
ค่ะท่านเลือกเอาส้มโอลูกที่ใหญ่ที่สุดในต้นนี้นะคะแล้วท่านก็บรรจงตัดด้วยใจ
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็มีสาวงาม2 3ตัดปุ๊ดเลยค่ะขาดปัดเลย ค่ะสัญลักษณ์การเปิดงานส้มโอ
ส้มโอ ประจำปีพุทธศักราช 2566 ค่ะ
ค่ะได้ดำเนินการเรียบร้อยเป็นสิริมงคลไปแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้ให้ท่านดร.โยลดานะคะได้ตัดหน่อยท่านก็ตัดลูกน้อยแต่พอตัวตามหุ่นของท่านนะคะ ค่ะและโอกาสนี้ค่ะท่านดร.โยลดา ท่านดร.ณจิลาก็จะตัดด้วยค่ะเอาลูกไหนคะเสี่ยงทายท่านก็ตัดลูกตามหุ่นของท่านค่ะน่ารักมากเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะและกราบเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาของเราด้านหน้าต้นส้มโอนะคะท่านดร.โยลดาหวังสุภกิจโกศลจะถือโอกาสหลังจากที่ได้ตัดส้มโอแล้วมอบเงินสนับสนุนการจัดงานในวันนี้ค่ะ ค่ะเรียนเชิญท่านนายอำเภอค่ะ กราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านนะคะขอเสียงปรบมือดังๆนะคะยาวๆนานๆค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ